สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาเมษประจำเดือนธันวาคม 2564 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์แล้วก็แนวโน้มในช่วงส่งท้ายปีของชาวเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ
โอเค ถ้างั้นเรา
เราไปดูนะคะ Energy ของชาวเมษช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย Four of Swords อยู่ในพื้นที่ของตัวเองเหรอคะชาวเมษ Page of Wands คุณอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะ Nine of Cups Strength และ Nine of Cups โอเค Energy ของชาวเมษนะคะ โดยส่วนตัวตนเนี่ย ช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะโอเค หลบไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ เพราะว่าอยากที่จะ มีความสงบนะคะ หรือว่าเยียวยารักษาแผลใจนะคะ หรือว่าอยากที่จะพักเบรกจากความสัมพันธ์สักพักหนึ่ง นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะ มันเป็น energy ที่ว่าคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ อาจจะมีใครบางคนที่อยากจะเข้ามามอบความรักให้กับคุณด้วยนะคะ เป็น Nine of Cups เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ เป็นคนที่แบบว่าดูดี เป็นคนที่คุณน่าจะพึงพอใจมากๆเลยนะ แล้วก็มี energy ของความเป็นคู่ซะด้วยนะคะ Strength คุณอาจจะดีลกับ โอ้ ก็ มีหลายธาตุที่เข้ามานะคะ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ชาวสิงห์ด้วย ดูเหมือนว่าคุณจะ กำลังที่จะมีความแฮปปี้มากขึ้นนะคะ เก้าถ้วยเนี่ยนะคะ อะไรที่แบบว่าเคยไม่ดี เคยผิดพลาดอะไรมาเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับ พยายามเยียวยาจิตใจตัวเองได้พอสมควรแล้ว นะคะ ความสุขกำลังจะตามมาค่ะสำหรับชาวเมษเนาะ ต่อไปเราลองไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้างนะคะ energy ของเขาคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิด ของเขาคนนั้น The Lovers Energy ชาวมิถุนมาแรงเลยนะคะ The Emperor ชาวเมษ Five of Swords Five of Cups และ Four of Pentacles นะคะ เอาละสำหรับเขาคนนั้นเนาะ เขาอาจมีความรักให้กับคุณมากๆเลยนะคะ The Lovers เนี่ยมันเป็นความรักที่แสนหวานแล้วก็โรแมนติกนะคะ เขาไม่มีทางที่จะลืมคุณได้นะคะ กับความรักครั้งนี้นะคะ มันเป็นเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วมันก็เหมือนกับมีอะไรที่อยู่เบื้องหลังนะคะ มีอะไรที่อยู่เบื้องหลังความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย นะคะ มันอาจจะมาจากเรื่องของบุพเพสันนิวาสให้คุณได้มาเจอกัน นะคะ เขามีความรักให้คุณค่ะ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าตัวเขาเองน่ะ เขาอาจจะมีในเรื่องของทางเลือกตัวเลือกด้วยนะคะ หรือไม่เนี่ย เขาอาจจะกำลังเลือกนะคะ ว่าเขาจะเลือกอะไรดีระหว่างความรัก กับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขา อาจจะเป็นเรื่องความระหว่างความรักกับการงานนะคะ ความรักกับการเงิน หรือความรักกับครอบครัวและสังคมของเขาก็ได้นะคะ Energy ของ Emperor เนี่ยเป็น Energy ที่แบบ โดดเด่นมากๆนะคะ ในเรื่องของคนที่มีโปรไฟล์ที่ดีเนาะ มีหน้าที่การงานดีหรือว่าแบบ เป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ ถ้าเขารักใครเนี่ย เขาก็รักจริงแหละ เพียงแต่บางครั้งอาจจะไม่ค่อยแสดงออกให้เขารู้ เพราะว่าเขาเป็นคนมีอีโก้สูงนะคะ คนนี้ เขาค่อนข้างหยิ่งทรนงในตัวเองพอสมควรเลยทีเดียว นะคะ energy ของความเป็นต่างชาติก็ค่อนข้างมาแรงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอาจจะมีเรื่องของวัยที่อาจจะแตกต่างกับคุณนะคะ แต่ปัญหาอุปสรรคความรักมันก็มีไงในเรื่องของ5ดาบเนี่ยนะคะ บางทีก็เป็นเรื่องส่วนใหญ่เป็นเรื่องอีโก้นะต่างคนต่างก็มีอีโก้กันโดยเฉพาะเวลาที่ทะเลาะกันหรืออะไรเงี้ยเนาะ บางทีทะเลาะกันแล้วก็เดินหันหลังไปเลยนะคะ เดินหันหลังหายไปมีอยู่คนหนึ่งอะ ที่แบบทำท่าว่าโอเคยอมแพ้ละไม่เอาละแล้วก็ เดินหนีไปหายไปนะทำให้คนหนึ่งก็ยืนงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ บางคนเจอในเรื่องของอุปสรรคที่อาจจะมี คนอื่นไม่เห็นด้วยนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยอะไรแบบนี้ได้นะคะ อาจจะเป็นในช่วงของการห่างการพักเบรกนะเขาถึงได้มีความเศร้านะคะห้าถ้วยเนี่ยนะ เขายังหวนคิดถึงอดีตเก่าๆนะคะ ที่มีร่วมกันมาแล้วเขาก็แบบ ค่อนข้างจะจมอยู่กับความเศร้าตรงนี้อยู่พอสมควรทีเดียว เขายังอยากมีความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ อยากเก็บอยากกอดไว้อยู่ตลอดเลย ก็คิดถึงนะ แล้วก็ห่วงด้วยนะ ก็อาจจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ อยากที่จะให้ความรักเนี้ยมันอยู่กับเขาไปตลอดนะคะ เขาไม่อยากสูญเสียไปนั่นเอง โอเคนะคะ นี่ก็คือในเรื่องของ energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของเขา ต่อไปเราจะไปดู สถานการณ์บ้างนะคะ เราจะไปดูในส่วนของ สถานการณ์แล้วก็ ความรู้สึกนึกคิดเนาะ ของเขาจะเป็นเช่นไร เราไปดูสถานการณ์ในตอนนี้เรื่องความรักของชาวเมษนะคะ Justice มันเป็นสถานการณ์ที่คุณก็ตัดสินใจจะเลือกเหมือนกันนะคะว่าจะไปทางไหนดีนะคะ เอาง่ายๆว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดีนะแล้วก็อาจจะเลือกชั่งใจนะคะระหว่างความรักกับอะไรบางอย่างด้วยเช่นกันนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการที่คุณสองคนอาจจะต้องมีการตัดสินใจ นะคะตัดสินใจร่วมกัน นะว่าจะให้ความรักนี้ไปทางไหนนะคะ Justice มีบางคนอาจจะดีลกับชาวตุลนะคะ บางคนอาจจะตัดสินใจในเรื่องของ การทำอะไรให้มันเด็ดขาดลงไปหรือมีในเรื่องของเอกสารทางกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเอง มันมีปัจจัยประกอบอะไรอีกได้บ้างนะคะในสถานการณ์ครั้งนี้ ด้วยเรื่องของบางคนก็มีระยะห่างระยะทางกันมาสักพักแล้วนะคะ บางทีเป็นเรื่องของระยะทางอะเป็นคนที่อยู่ไกลกันรอกันมานานมากหรือว่ามันมีเหตุให้ต้องรอกันบ่อยๆจนอาจจะรู้สึกท้อนะคะว่าเมื่อไหร่ถึงจะได้ลงตัวเมื่อไหร่ถึงจะได้มาเจอ นะคะเป็น energy ของความห่างไกลเนาะหรือแม้แต่ว่าบอกว่ามันมีการห่างเหินกันมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรแบบนี้มันก็แต่ในใจก็ยังแบบยังรีๆรอๆอยู่นั่นเอง นะคะ Hangman ก็อยู่ในสภาวะของความเป็น Hangman เนี่ยนะคะ ไม่ได้ take action อะไรกันมาพอสมควรแล้วนะคะอยู่ในระยะที่นิ่งเงียบ นะ นิ่งเงียบแล้วก็แต่ในความนิ่งเงียบเนี่ยมันก็ไม่ใช่หมายความว่าโอเคนิ่งแล้วก็ หายเงียบไปโดยไร้ความรู้สึกอะไรนึกคิดใดๆเลยนะคะในท่ามกลางความนิ่งเงียบเนี่ยมันมีในเรื่องของ ความคิดอยู่ตลอดเวลานะคะ เนี่ยเป็นความคิดที่อยู่ในหัวตลอดเวลาหรืออาจจะแอบส่องแอบมองอยู่ตลอดเวลาแหละเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอะไรมากกว่า นะคะแล้วก็แบบมีความคิดบางอย่างที่เข้ามาในหัวว่า ค่อนข้างที่จะรู้แล้วแหละว่าจะต้องทำอะไร นะคะว่าจะต้องดำเนินการต่อไปอย่างไรเพียงแต่ว่าอยู่ในระหว่างการตัดสินใจอยู่เท่านั้นเอง เรามาดูซิว่ามันมีอะไรที่เกิดขึ้นมาแล้วบ้างนะคะ อีกสาเหตุหนึ่งก็เป็นเรื่องของ ความน้อยอกน้อยใจด้วยนะคะว่า เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราทุ่มเทกับความสัมพันธ์มาเยอะมากๆเลยนะคะในเรื่องของ6เหรียญเนี่ย นะคะ เราทุ่มเทต่างๆนานาให้ความรักให้ใจให้บางคนก็ให้เป็นกำลังใจหรือแม้แต่ทรัพย์สินเงินทองอะไรเงี้ยเนาะ นะคะแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันก็เป็นการให้ที่เหมือนไม่ได้มีอะไร ตอบแทนอะไรกลับมามากมายนะคะแล้วเขาก็อาจจะไปสนใจใส่ใจกับสิ่งอื่นมากกว่าอะไรเงี้ย เราก็ค่อนข้างมีความน้อยใจกับตรงนี้นะคะแต่ทุกครั้งมันก็ เมื่อมีการห่างหายไปแล้วมันก็วนเวียนกลับมาเราก็ให้อภัยซะทุกที นะคะให้อภัยได้ทุกทีอะไรแบบเนี้ยนะคะเป็นไพ่ของการให้อภัย เป็นความใจกว้างนะคะใจดีนั่นเอง ทีนี้ เราไปดูต่อนะคะ ในอดีตเนี่ยเราใจกว้างใจดีนะคะยอมให้อภัยทุกอย่างแต่ตอนนี้รู้สึกว่า เราจะกำลังที่จะแบบ gain power นะคะเรียกว่ายึดคืนอำนาจกลับมาสู่ตัวเองละเรากำลังจะกลายเป็น ราชินีเหรียญแล้วนะคะ มีใครบางคนดีลกับชาวธาตุดินด้วยนะคะนั่นก็คือพฤษภกันมังกรนั่นเองนะคะ คุณพยายามที่จะหันไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินมากเป็นพิเศษละ นะคะเพราะมีความรู้สึกว่า เสียใจไปน้อยใจไปเศร้าใจไปมันก็เท่านั้นแล้วก็แบบการรอคอยนะคะมันก็แบบเหมือนรอคอยไปวันๆอะไรแบบนี้นะคะก็เลย มีความรู้สึกว่าเราคงต้อง ทำอะไรสักอย่างบางคนก็หันไปจับเรื่องของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มันทำให้จิตใจเราเนี่ยไปโฟกัสนะคะในเรื่องอื่น แล้วก็ในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องความสำเร็จของตัวเองเนาะมันทำให้เราเนี่ยดูแบบ มี power ขึ้นมากเลยนะคะซึ่งตรงนี้ดีมากๆนะคะสำหรับชาวเมษเองนะคะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า ไอ้ความนิ่งเงียบเงียบหายหรือการทะเลาะเบาะแว้งอะไรเนี่ยมันก็ มันก็ไม่ใช่ความผิดของเรานะคะบางครั้งเราก็มีความรู้สึกว่าก็ไม่เป็นไร นะคะก็ปล่อยให้เหตุการณ์มันเป็นตัวตัดสินไปก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงของความสง่างามเนาะ ถ้าในส่วนของตัวเขาเองเขาก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรอะไรแบบนี้นะคะเขาอาจจะเงียบใส่คุณเพราะเหตุนี้ก็ได้ เรามาดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอันใกล้นะ โอ้ มีความเป็น energy ของความเป็นคู่กันอยู่นะคะควีนเหรียญกับคิงเหรียญเนาะ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะด้วยความเป็นคู่อะนะคะมันก็บางทีมันก็ตัดกันขาดยากเนาะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะอยู่ห่างกันนิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะคะ ต่างคนต่างก็ไปโฟกัสในเรื่องของการเงินมากกว่านะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับแบบถ้าเรื่องของจิตใจเนี่ย ดูเหมือนว่าสองคนนี้จะยังมีความมั่นคงอยู่นะแล้วก็ยังคิดว่าเรายังเป็นคู่หรือเรายังตัดขาดความเป็นคู่ไม่ได้อะนะคะ เนี่ยคิงเหรียญกับควีนเหรียญอยู่ตรงเนี้ยนะคะแล้วก็ จิตใจที่มันก็ ลึกๆอ่ะมันยังมีความหนักแน่นแล้วก็ยังมีความแบบเหมือนเรียกหากันอยู่เนาะแต่ว่าด้วยอีโก้นะบางทีก็คิดว่า เราก็มีดีในส่วนของตัวเราอะนะคะเขาก็คิดเช่นกันนะมันเป็นอะไรที่เป็นกระจกที่สะท้อนซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นต่างคนต่างก็คิดว่า เธอเงียบฉันก็เงียบถ้าเธอคุยฉันก็จะคุยอะไรแบบนี้นะคะ เรามาดูนะคะ ในส่วนของ energy ของคุณที่ชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ2เหรียญอ้าว เอาเข้าจริงๆเนี่ยบางทีคุณก็มีความรู้สึกลังเลขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะคะ คุณรู้แหละว่าโอเคความรักมันอาจจะยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่แต่คุณก็รู้ว่าคุณทำดีที่สุดนะคะพยายามที่จะประคองความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ balance ให้มันอยู่ใน ความเข้าใจอะไรมากที่สุดนะคะแต่บางทีก็มีความรู้สึกว่า ก็ทุ่มเททำเยอะเกินไปนะคะแล้วมันก็อาจจะไม่ค่อยได้ผลอะไรมาก แต่ด้วยบางทีอ่ะเราก็มีการรับรู้ได้ว่าเขาก็ยังรักเรานี่นาอะไรแบบนี้มันทำให้เราเลยแบบเหมือนกับ มีความรู้สึกว่า เอ๊ะมันก็สั่นคลอนอยู่เหมือนกันนะอะไรที่เราคิดว่าเราจะมุ่งโฟกัสไปอย่างเดียวแล้วกับno สน no care กับความรักครั้งนี้แล้วแต่มันก็ยังรู้สึกอดที่จะรู้สึกหวั่นไหวไม่ได้เหมือนกันนะคะว่าอยากให้ความรักเนี้ยกลับมาดีครั้งหนึ่งนะคะ แสดงความรู้สึกที่มันหวั่นไหวแล้วคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามันก็หลายครั้งแล้วนี่นานะคะการวนเวียนไปมามามาหายหายผุบผุบโผล่ไปไปกลับกลับอะไรแบบนี้นะคะ นี่เรามาดูสิ่งแวดล้อมว่าเป็นยังไงหรือตัวเขา นะคะโอ้ ดูเหมือนว่าเขาจะตั้งหน้าตั้งตาในเรื่องของการทำงานมากเป็นพิเศษนะคะ8เหรียญนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาคิดถึงคุณมากมันมีในเรื่องของพอห่างกันแล้วเขาคิดถึงมากอ่ะเขาก็เลยแบบ บางทีไม่ได้คุยหรือว่า ไม่รู้จะเริ่มต้นคุยยังไงก็เลยหันไปนั่งตั้งหน้าตั้งตาทำงานดีกว่า แต่ในใจอะคิดถึงอยู่เนาะ นะคะตอนทำงานก็อาจจะโอเคตั้งใจทำงานไปแต่พอเลิกงานอะก็จะคิดถึงคุณ เขาพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดีเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นไปได้เขาอยากที่จะทำให้มันสม่ำเสมอนะไม่อาจจะไม่อยากมามาหายหายไม่อยากผุบผุบโผล่โผล่อีกแล้วอะไรแบบนี้ โอเคสถานการณ์เป็นยังไงนะคะ คุณอาจจะกำลังแอบสืบแอบส่องเขาอยู่ก็ได้นะคะคือแบบ ภายใต้ท่าทีที่เฉยๆของคุณนะคะแต่จริงๆแล้วคุณก็แบบมีความรู้สึกว่า คุณก็ยังมีความหวังอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณก็ยังเห็นว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะแล้วก็เหมือนกับ มันก็ยังตัดขาดไม่ได้นะคะ King of Wands แล้วคุณก็ แต่คุณก็ดูนิ่งนิ่งเฉยนะคะแต่ภายใต้ความนิ่งเฉยอะคุณก็มีในเรื่องของยังมีความมี passion กับเขาอยู่อะเนาะ7เหรียญนะคะโอเค ในเรื่องของบทสรุปเนี่ยนะคะ7เหรียญเนี่ยก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ มันยังมีความผูกพันอยู่แหละ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจที่อยากจะเลือกที่จะอยู่หรือจะไป หรือว่าเลือกที่จะ อยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรืออะไรก็ตามในความสัมพันธ์นี้ก็ยังคงเป็นความผูกพันอยู่ดีนะคะ ที่แบบมีการร่วมสร้างอะไรด้วยกันมาเยอะแยะ คุณลงทุนลงแรงไปเยอะอะนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเราก็ยังผูกพันเนาะ ความสัมพันธ์นี้มีแนวโน้มที่จะพัฒนาได้นะคะ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่มาจากเพื่อนหรือเป็นลักษณะแบบเพื่อนอะมีแนวโน้มที่จะพัฒนาได้สูงเนาะ นั่นก็คืออาจจะมีการได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งนั่นเอง โอเคนะคะ นี่ก็คือสถานการณ์และแนวโน้ม ทีนี้เราไปดูข้อความในใจของเขาคนนั้นกันบ้าง ข้อความในใจเขาคนนั้นที่มีต่อ ชาวเมษนะคะ เขาคิดยังไง รู้สึกยังไงเอ่ย เขาคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไร ข้อความในใจของเขานะคะ ที่มีต่อชาวเมษ เขาคิดและรู้สึกอย่างไร I'm too weak to fight โอ้ เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยเกินไป ที่จะต้องมานั่งทะเลาะนะคะ ในกรณีที่คุณกับเขามีเรื่องราวที่แบบ เหมือนมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ เขาบอกเหนื่อยที่จะทะเลาะแหละ หรือว่า เขารู้สึกว่าเขาอ่อนแอเกินไปที่จะต้องมานั่งต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคอะไรที่มันเยอะแยะมากมายนะคะ ช่วงนี้ถ้าเป็นช่วงของการพักเบรกของเขาก็คือเขาขอพักให้หายเหนื่อยก่อนนั่นเอง เขาอยากจะบอกนะคะกับชาวเมษว่า I think about contacting you every single day ถึงแม้จะไม่ได้คุยกันยังไงก็ตามอ่ะ ในใจของเขาอ่ะ เขาต้องการติดต่อคุณทุกวันเลยนะคะ ต้องการที่จะพูดคุย ต้องการที่จะติดต่อเนาะI just can't get you off my mind โอ้ เขาไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้มาอีกแล้วนะคะเนี่ย ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้มิน่าล่ะ ดีไม่ดีตอนทำงานก็มีคุณแวบอยู่ในหัวด้วยแหละ เมื่อกี้ I learn a lot along the way ในช่วงที่ห่างหายไปนะ มันเป็นช่วงที่เขาก็แบบ เรียนรู้อะไรได้เยอะอะนะคะ เรียนรู้ว่าบางทีก็รู้ว่าบางทีเขาอาจจะขาดคุณไม่ได้ก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ หวนไปคิดถึงสิ่งคืนวันเก่าๆต่างๆนานานะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วย ว่าอะไรคือข้อผิดพลาดในความสัมพันธ์นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูภาพหรือโมเมนต์สำคัญกันนะฮะ ภาพโมเมนต์สำคัญ อะไรเอ่ย ยังมีในเรื่องของความเป็นแปดดาบเนาะเหมือนอยู่ในวงล้อมของดาบก็คืออยู่ในวงล้อมของความคิดนะคะ คุณอาจจะคิดวนเวียนวนเวียน นะคะอยู่ที่เดิมนะว่า ปัญหามันหาทางออกไม่ได้ปัญหาไอ้เก่าๆปัญหาวนเวียนซ้ำซากตรงเนี้ย มันยังหาทางแก้ไม่ได้นะคะยังคิดไม่ค่อยตก กลับไม่ได้ไปไม่ถึงอะไรแบบนั้นเนาะ แต่ก็มีความพยายามนะในส่วนของคุณน่าจะพยายามอย่างดีที่สุดแล้วนะคะ The Magician ในช่วงนี้คุณอาจจะมีคนเก่าคนใหม่เข้ามาในวนเวียนในชีวิตของคุณด้วยนะคะ เอาล่ะมันยังมีภาพของอะไรที่มันเป็นบุคคล อื่นหรือสิ่งอื่นที่เข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์นะคะมันทำให้รู้สึกยุ่งเหยิงพยายามเข้ามามีอิทธิพลต่างๆนานานั่นเอง อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของในเรื่องของความขัดแย้งตรงนี้ด้วยนะ เอาล่ะทีนี้เราจะไปดูอะไรต่อไปก็คือ เส้นทางแห่งความรัก เส้นทางแห่งความรักของ ชาวเมษในครั้งนี้นะคะ บอกถึงอะไรเอ่ย โอ้ Karmic Partner มันอาจจะเป็นเรื่องของบางที คู่กรรม นะคะ คู่กรรมคือยังไง Rewrite the story ที่ผ่านมามันอาจจะเป็น ความสัมพันธ์ที่เป็นคามิกเนาะ มีความทุกข์มากกว่าความสุข นะคะ เส้นทางเนี้ยมันอาจจะต้องมีการ rewrite the story นะคะ เขียนเรื่องราวใหม่ขึ้นมานะ หรือว่าปรับปรุงแก้ไขมันใหม่ อะไรเดิมๆมันอาจจะต้องทิ้งไป นะคะ แล้วก็เปลี่ยน เรื่องราว เปลี่ยน story ใหม่ๆเข้ามานะคะ เอาละ Divine Union ใครที่ห่างหายกันไปนะคะ เส้นทางนี้บอกว่ามันจะมีการกลับคืนมานะคะ มันอาจจะไม่ได้ใช่ในช่วงนี้นะคะ เพราะนี่คืออดีต ปัจจุบันและนี่คืออนาคต อดีตที่เคยเจ็บปวดนะคะ ที่เคยทนทุกข์นะ ภาพที่แบบเหมือนกับ มีคนหนึ่ง ที่ เศร้านะคะ อยู่ภายใต้คราบน้ำตาเนี่ยนะ มันต้องมีการเขียนเรื่องราวใหม่อ่ะ อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน พลังงาน ปรับเปลี่ยนตัวตน ปรับเปลี่ยนความคิด นะคะ ใหม่ๆขึ้นมา เมื่อปรับเปลี่ยนได้แล้ว พยายามที่จะเขียนเรื่องราวนี้กันขึ้นมาใหม่อีกครั้งอ่ะ เมื่อนั้นอาจจะได้ Divine Union นะคะ จะได้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง จะได้คืนดีกันนะคะ มีความ happy ending อยู่นั่นเอง ต่อไปเราจะลองไปดูว่า ลักษณะความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะ ของชาวเมษเนี่ย ลักษณะความรักความสัมพันธ์ Eros อ๋อก็ดีนะคะ มันความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เนี่ย passion ด้วย เป็นไปในแนวทางเดียวกันเลย Eros คือ Love and Romance นะคะ มีทั้งความรักความโรแมนติกเนาะ มี passion มีความเสน่หาต่อกัน นะคะ แต่ว่า มันต้องมีช่วงลักษณะของการ goodbye นะคะ การต้องแยกจากกัน บางทีก็มีการแบบ พูดในลักษณะว่า โอเค พอแค่นี้ goodbye นะ อะไรแบบนี้นะคะ นั่นก็คือมันเป็นช่วงที่อาจจะต้องมีการแยกห่าง ที่จะมีเข้ามานั่นเอง ต่อไปเราจะไปดูว่าแล้วอย่างนั้น Angel จะให้คำแนะนำยังไงบ้างนะคะ Angel จะแนะนำยังไงให้กับชาวเมษดี Angel บอกว่า let your friends help you เอาละถ้า ชาวเมษนะคะ อยู่ในช่วงของความทุกข์ความเศร้าคิดไม่ออกว่าจะทำไงนะคะ ก็ลองให้คนอื่นช่วยดูนะคะ เขาบอกว่า ask for and accept support from the other นะคะ ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างก็ได้หรือเข้าไป สังสรรค์กับเพื่อนฝูงบ้างนะคะ หรือว่าคนที่แบบอาจจะช่วยเคลียร์ปัญหาให้กับคุณได้นะคะ หรือว่าขอความช่วยเหลือคนที่จะมาเยียวยาจิตใจจากจิตใจให้กับคุณนะคะ เพราะบางทีเนี่ย เราก็อาจจะมีความเศร้าความเสียใจนะคะ ก็อย่าเก็บความเศร้าความเสียใจไว้ แล้วก็จมอยู่กับมันนะคะ บางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนโฟกัส ทีนี้เนี่ยในเรื่องของปัญหาอุปสรรคของคุณเนี่ยมันเป็น ปัญหาอุปสรรคเหมือนเป็นกระดูกชิ้นใหญ่สำหรับคุณเลยนะคะ ก็คือ religious factor ถ้าแปลตรงตัวมันหมายถึงปัจจัยทางด้านของศาสนานะคะความแตกต่างศาสนา แต่อย่างไรก็ตามอ่ะไพ่ใบนี้นะมันอาจจะหมายถึงปัจจัยอื่นๆนะคะ เช่นปัจจัยของสังคมบุคคลภายนอกนะคะ Your love life is influenced by your religious upbringing and spiritual path คือ บางทีคุณจะต้องเผชิญกับ ความทุกข์ทรมานของความแตกต่างนะคะ เพราะว่าความแตกต่างเนี่ยมันทำให้แบบ มันอาจจะมาเป็นตัวตัดสิน คือถ้าสมมติว่าคุณรักกันด้วยจิตใจเพียงอย่างเดียว ปัญหามันคงจะไม่เกิดนะคะ แต่ว่ามันมีสิ่งอื่น สิ่งแวดล้อมภายนอกอื่นๆมากมาย อย่างเช่นสังคม คุณอยู่ในสังคมที่แตกต่างกันไหมนะคะ แล้วมี อะไรที่ไม่ยอมรับในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเปล่า ครอบครัว นะคะ ครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือว่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ ฐานะที่แตกต่างกันก็เป็นได้นะคะ หรือแม้แต่วัยก็ตาม นะคะ ตรงเนี้ย มันก็เป็น ที่คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นอุปสรรคชิ้นใหญ่สำหรับคุณเลยทีเดียว นะคะ บางทีเนี่ยก็อาจจะต้องลองถามตัวเองว่าเราจะ ทนกับตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหน นะคะเดี๋ยวดูไพ่จะให้คำแนะนำอะไรต่อเนาะ Passion เนาะเป็น Passion ใบที่2อ่ะแต่อย่างไรก็ยัง ตัดในเรื่องของ โมเมนต์นะคะที่อยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุข ไม่ได้เนาะ Allow your heart and soul to sing with joy ถ้าจะถามแล้วเนี่ย Angel ก็คงอยากจะบอกว่า ลองถามหัวใจตัวเองดูนะคะว่า คุณกับเขายังมี passion ต่อกันอยู่ไหมนะคะเพราะว่า passion มันต้องเกิดจากคนสองคน นะคะเพราะว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหมดซึ่ง passion แล้วเนี่ยนะคะความสัมพันธ์มันก็อาจจะไปต่อยากหรือว่าไปต่อแบบฝืนๆ ถ้าสองคนยังมี passion อยู่นะคะ ก็ลองทำตามหัวใจตัวเองดูนะคะ allow your heart นะคะแล้วก็ มีความสุขกับมันทิ้งเรื่องราวของความขัดแย้งทิ้งเรื่องราวของอีโก้ทิ้งเรื่องราวของความแตกต่างลงไปนะคะแล้วก็ลองคุยหรือใช้เวลาร่วมกันดูนะ ต่อไปเราจะไปดูนะคะว่าข้อคิด ที่จะให้กับ ชาวเมษคืออะไร ขอข้อคิดที่จะให้กับชาวเมษนะคะสักหนึ่งข้อ Take a break from your own thoughts บางครั้งคุณอาจจะคิดมากเกินไปนะคะหรือว่าคิดวนเวียนคิดในลักษณะแปดดาบคิดวนๆแล้วก็หาทางออกไม่เจอนะคะเพราะฉะนั้น หยุดนะคะ อย่าไปคิดในสิ่งที่มันพอคิดไม่ออกแล้วก็คิดซ้ำอยู่อย่างนั้นนะคะดึงตัวเองออกมาก่อนนะคะ ดึงตัวเองออกมาจากปัญหานั้นก่อนนะคะแล้วก็ เปลี่ยน ความคิดของตัวเองนะคะอะไรที่มันสับสนวุ่นวายเนี่ย หยุดมันไว้ตรงนั้นนะคะ take a break พักสักพักหนึ่ง นะคะแล้วค่อยไปจัดการกับมันเนาะนี่ก็คือเรื่องราวของชาวเมษนะคะขอบคุณอีกครั้งสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์นะคะแล้วก็การคอมเมนต์เนาะคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวติดต่อเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ ทาโร่อ่านไพ่ Oracle นะคะแล้วก็คอร์สพัฒนาความสัมพันธ์นะรวมไปถึงคอร์สสอนการทำออนไลน์นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีและไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ